เช็คสิทธิประกันสังคมม.33 ม.39 ม.40 เคาะวันโอนเยียวยาระบุวันชัดเจนแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับข่าวสารอัปเดตใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เช็คสิทธิประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ประกันสังคมเคาะวันโอนเยียวยาชัดเจนแล้ว หากได้สิทธิ์อย่าลืมผูกพร้อมเพย์นะคะ เช็คสิทธิประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมแจ้งวันโอนเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ได้รับเงินเยียวยาแล้วนะคะ ล่าสุดจะทยอยโอนเงินให้ตามเลขบัตรประชาชนทุกมาตรา โดยสามารถเช็ควันโอนได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม กำหนดวันโอนเงินนะคะ มาตรา 40 พื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม โอนเงินวันที่ 20 ถึง 21 กันยา 2564 กลุ่มที่สมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 สิงหา ถึงวันที่ 24 สิงหา 64 จำนวน 2.3 ล้านคน กลุ่มนี้จะได้เยียวยา 1 เดือนคนละ 5,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ โดยทยอยโอนเงินตามเลขบัตรประชาชนนะคะ ส่วนมาตรา 39 รอบ 2 พื้นที่ 13 จังหวัด โอนเงินให้วันที่ 21 กันยา 2564 จำนวน 1.17 ล้านคน คนละ 5,000 บาท ส่วนมาตรา 40 รอบ 2 พื้นที่ 13 จังหวัด โอนเงินวันที่ 22 ถึงวันที่ 23 กันยา 2564 จำนวน 4 ล้านคน คนละ 5,000 บาทนะคะ มาตรา 33 รอบ 2 ใน 9 กลุ่มกิจการในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม โอนเงินให้วันที่ 27 กันยา 2564 จำนวนประมาณ 3.5 ล้านคน คนละ 2,500 บาท ทยอยโอนตามเลขบัตรประชาชน มาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัดที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รายใหม่ ในช่วงวันที่ 4 สิงหาถึง 24 สิงหาที่ผ่านมา จำนวน 3.4 แสนคน กลุ่มนี้ได้สิทธิ์เยียวยา 2 เดือน เดือนละ 5,000 บาท รวมเป็น 10,000 บาทนะคะ โอนเงินให้วันที่ 28 กันยา 2564 สำหรับสถานะผู้ประกันตน ทางสำนักงานประกันสังคมจะมีการอัปเดตทุกวันค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ต้องหมั่นเช็คสิทธิ์ หากไม่ได้รับสิทธิ์ สามารถยื่นทบทวนได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยา 2564 จนถึงวันที่ 31 ตุลา 2564 นะคะ ความคืบหน้าการเช็คสิทธิผู้ประกันตน อยู่ระหว่างการประมวลผลทำให้สถานะการเยียวยาจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 จึงจะประมวลผลแล้วเสร็จค่ะ วิธีเช็คสิทธิประกันสังคมสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม เสร็จแล้วกดคลิกตรวจสอบสิทธิ์ตามสถานะผู้ประกันตนของท่าน ว่าท่านอยู่มาตราไหน เสร็จแล้วกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสยืนยันที่เห็นบนหน้าจอ เสร็จแล้วกดตกลง ระบบจะแสดงผลการได้รับสิทธิ์ของท่าน หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นตัวอักษรสีเขียว ให้ท่านรีบผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนของท่าน หากไม่ได้รับสิทธิ์จะขึ้นสีแดง ให้รีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมโดยด่วนค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปเรา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ